นี่ครับไคโตะหลังจากที่ชนะทางด้านชัดชัยมาก็ชาวต่างชาติมาร่วมกันถ่ายรูปกันเพียบแล้วครับ นี่ครับถือว่าเป็น ความน่าดีใจของวงการมวยครับดูครับต่างชาติยืนรอถ่ายรูปไคโตะกันเพียบแล้วครับ นะครับเดี๋ยวดูครับต่างชาติ เพียบแล้วครับ โอ้โหถือเป็นความน่าภูมิใจของวงการมวยครับเริ่มกลับมานับหนึ่งได้อีกครั้งครับ อีกใจเดียวผมมองว่าน่าจะนับ2นับ3นับ4ต่อไปเรื่อยๆแล้วครับดูครับแต่ละคนครับโอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วครับ พระเอกญี่ปุ่นแล้วครับแบบนี้ พระเอกญี่ปุ่นแล้วครับแบบนี้ครับ ไคโตะนี่นะโดโด้ก็ร่วมแสดงความยินดีกับไคโตะด้วยครับ พระเอกญี่ปุ่น นี่ครับพระเอกญี่ปุ่นของแท้ครับ แต่ไม่ใช่เป็นพระเอก MV ครับพระเอกบนเวทีครับอันนี้ นี่ครับรวมถึงพี่อาลีครับพี่อาลีบาบา แล้วก็ผู้จัดการของไคโตะครับร่วมแสดงความยินดีครับแล้วก็ชาวต่างชาตินี่รอต่อคิวกันเพียบรวมถึงพี่เพชรฉลูกันหรือว่าพี่หลวงคนเดิมครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับวงการมวยเริ่มกลับมาแล้วครับทั้งแหม่มทั้งหมวยมาหมดแล้วครับตอนนี้ พระเอก MV ไม่ใช่ครับไม่ใช่พระเอก MV ครับเป็นพระเอกบนเวทีครับทางด้านไคโตะ ไม่ใช่พระเอก MV นะครับ พระเอกบนเวทีครับเมื่อกี้นี้เอาชนะคะแนนทางด้านชัดชัยลงมาครับโอ้โหต้องบอกว่า เป็นอีกความน่าภูมิใจของวงการมวยเมืองไทยแหละครับ มีใครอีกไหมครับ มีใครถ่ายไหมครับถ้าไม่มี อีกหน่อยนะครับนี่ผู้จัดการ ของทางด้านไคโตะแล้วก็ นาโดโด้ครับกองเชียร์ระดับชาติก็ร่วมแสดงความยินดีเป็นครั้งที่2ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเราจะไปครับ นี่ครับถือว่าเป็นความน่าภูมิใจของวงการมวยครับเริ่มกลับมาแล้วครับ นี่พี่อาลีก็ดีใจครับพี่อาลี เป็นการสนิทสนมส่วนตัวของไคโตะแล้วครับ ไปแล้วครับก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศ